ครับพี่น้อง
อู้ เฒ่าตัวนึง เฒ่า เฒ่า
มื้อนี้มาไต่จีซอนอยู่ท่งนา เราเบิ่งอยู่กับนาเลย เปิดไปอ่ะพี่น้อง เปิดหลอดไฟเลย เสียบแบต แบตโทรศัพท์ก็หมด แบตตู้ก็หมด เอาเสียบพ่วงเลย ลองเบิ่งพี่น้อง แต่ว่าก็ได้จับหลายตัวละ เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่งพี่น้อง มันสิมาหลายบ่ เดี๋ยวถือโอกาสตั้งกล้องมันเลยนะพี่น้องเนาะ สิไล่เก็บไปนี่ละ ตั้งกล้องดีนะพี่น้อง ตั้งกล้องดีกัน ตั้งกล้องดีๆ ก่อน เอาขากล้องลงกันบ่ถนัดเลยครับ โอเค บาดนี้ เสียบพ่วงเลย ปัด เบิ่งเหตุการณ์กันพี่น้อง เบิ่งเหตุการณ์ก่อน ไปละ เพิ่งลองเบิ่ง เปิดเครื่องรอประมาณ 3 นาที ว่าจะได้สามสี่ตัว รอทั้งหมดทั้งสา มันมาทั้งสา
เอาแม่
โอ้
เขาก็บ่เห็นเนาะ
นี่บอกทั้งหลาย ออกโทรศัพท์ ออกคลิปได้เลย จะมาเถียงกันใส่โทรศัพท์ <laughs> เห็นก็จับเอาตัว ผู้เห็นผู้บ่เห็นเนาะ มันค่อยมาเรื่อย เห็นแต่เขาบอกได้ในโทรศัพท์ เขาต่อเขาคือว่าได้หลายแต่นั่น เลยสิลองเบิ่งนะพี่น้อง มันก็มาอยู่ มาปะไป มาบ่หลาย แต่ไปไต่หม่องที่เขาได้หลายคงสิออกหลายอยู่ คิดว่า ขนาดไต่อยู่เถียงนาเนาะ อยู่เถียงนาก็อยู่รักษา จะได้ขวบบ่มื้อนี้ ลองเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่ง อุปกรณ์เฮากับโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง เครื่องนั้นเสียบแบตแต่ตัวนี้ อันนี้ก็ตู้เพลง เสียบบลูทูธใส่กัน ตู้กับแบตกับเบิด โทรศัพท์เครื่องนี้ก็หมด ชาร์จพ่วงใส่กันนี่ละ ลองเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่ง สิมาส่ำใด ครับ เปิดเสียงรอไปแล้ว 15 นาทีแล้ว เพิ่งได้ 10 กว่าตัว <laughs> พี่น้อง เพิ่งได้ 10 กว่าตัว เสียงแมงจีซอนน่ะ ไหม้ดังดวกหนวกหู พี่น้อง ดวกหู นี่แหละอุปกรณ์โทรศัพท์ รอเบิ่งจักหน่อยมันสิมาอีกบ่ คันบ่มาก็ปิดเข้านอนแล้วล่ะบัดนี้ เก็บได้แน่แล้ว บ่ทันหลายปานใด รออีกสักครู่เนาะพี่น้อง รออีกสักครู่ รอจังไหนก็บ่มาพี่น้อง ได้ 10 กว่าตัว เอาเสียงนกร้องนี่กันนะ เสียงนกไก่นาร้องนี่กันนะ เอาเสียงนกตูม เอาเสียงนกตูม ธรรมชาติบ่พี่น้อง ธรรมชาติบ่ เสียงนกไก่นา เสียงนกไก่นา เอาเสียงนกไก่นา กำลังหันหลุนๆ อยู่บัดนี้ ฮ้องก็บ่ฮ้อง เน็ตบ่มี เน็ตบ่มี เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว เอาเสียงจีซอน เสียงจีซอนมา เสียงจีซอน เสียงจีซอน น่ะ มาแล้ว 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 ใช่แล้วตัวนึงอะ เอาเสียง ไปล่ะ ไปทางไหนล่ะ มาแล้ว มาแล้ว อยู่ทางไหน ผลงานพี่น้อง แต่บักโดน <laughs> มันบ่มี มันแมงจีซอน มันบ่มี แต่ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย